สวัสดีครับ หมอพร เกษตรกรจำเป็นครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ได้มีโอกาสได้กลับมาสวนเกษตรอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่บ่ได้กลับมาเป็นเวลา 1 เดือนเต็มๆ นะครับ พี่น้องเด้อ 1 เดือนเต็มๆ มื้อนี้ก็ฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตก ก็เลยเข้ามาเบิ่งสำรวจไร่สวนจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ย จากที่เห็นนี่รู้สึกว่าดีหลายครับ เพราะว่าร่องสวนนี่แปนครับ สะอาดแปนเลย ก็เป็นเพราะว่าพ่อมาจัดการไว้ครับ มาเฮ็ดหญ้าเฮ็ดหยังเรียบร้อยเลยนะครับเนาะ สวนก็ดีขึ้นหลายครับนี่ ส่วนบ่อน้อยๆ นี่ครับนี่ บ่อน้อยนี่ เป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำเนาะ บ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ที่เต็มไปด้วยต้นธูปฤาษีนะพี่น้องเด้อ ต้นธูปฤาษี ซึ่งพ่อก็ใช้ยานะครับ มาจัดการเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คือกำลังเปื่อยสลายครับ ตอนนี้ ไปเฮ็ดให้สวนนี่เบิ่งดีขึ้นหลายครับพี่น้อง นี่ ทางนี้ก็พอมันโล่งแล้วก็ปลูกไม้ครับ ปลูกกล้วย นี่ครับ ปลูกไม้ สวนกล้วยหมู่นี้ครับนี่ กล้วยหมู่นี้ก็เป็นกล้วยเก่านะครับเนาะ นี่ครับ ก็ยังมีเครืออยู่ แต่ยังบ่ได้แก่ปานใดครับ เครือนี่ อีกบ่อหนึ่งครับนี่ บ่อนี่นี่ผมเคยเลี้ยงปลานิลไว้เด้อ บ่อนี่เลี้ยงปลานิลไว้ นี่ครับ บ่อนี่เด้อ จะเห็นว่าต้นธูปฤาษีนี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งก็พ่อก็ฉีดยาไปแล้วครับ ซึ่งอีกบ่โดนครับ มันก็สิเปื่อย ก็สิละลายไปครับ คือจั่งบ่อนี่แหละครับนี่ นี่คือจั่งบ่อนี่นะ เป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งครับว่าร่องสวนเนี่ย มีหยังแน่ครับ นอกจากกล้วยแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ กล้วยหมู่นี้ปลูกใหม่ครับเนี่ย ปลูกใหม่ เพราะว่าโละของเก่าออกหมดเลยนะครับ นี่ปลูกไว้ มะพร้าวน้ำหอมนี่ก็ปลูกโดนหลายปีแล้วครับนี่ บ่ทันเป็นหน่วยอยู่ต้นนี่ ผักหวานป่านี่ก็ โอ้ อีกจักหน่อยนะครับ บ่มีอีกหน่อยหรอก ปีหน้า ปีหน้าครับ ช่วงหน้าแล้งปีหน้าก็จะได้กินอีกคือเก่าครับนี่ ผักหวานป่า นี่ครับ กล้วยหมู่นี้ครับนี่ กอใหญ่เกินครับนี่ กอใหญ่เกิน แต่ก็มีเครือด้วยครับ พู้นน่ะ เครือก็ใหญ่พร้อมเด้อนั่น แต่มันบ่ดีเด้อเขาว่านะครับ ตามหลักแล้วเขาว่ากล้วยนี่ต้องบ่ให้เกินสามต้นสี่ต้นเท่านั้นเนาะ ต่อกอเนาะ ก็เดี๋ยวหมู่ที่ปลูกใหม่หมู่นี้ครับนี่ ปลูกใหม่หมู่นี้ก็กะว่าที่เฮ็ดแบบนั้นแหละครับ ที่เหลือไว้แค่กอละสองต้น สามต้นก็พอจังซี่ครับ กล้วย โอ้นี่บักพร้าวน้ำหอมอีกต้นนึงครับนี่ นี่ก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ครับนี่ นี่ครับกล้วยก็ ก่อใหญ่ แต่ก็มีเครือนะครับเครือก็ใหญ่คือกันครับนะ เครือใหญ่คักคือกัน นะครับ โอ้นี่เครือนึงครับคุณพี่น้องเห็นบ่อีกเครือนึงอยู่พุ่น พุ่นอีกเครือนึง นี่ก็เครือใหญ่เติบอยู่ด้วยครับนั่นน่ะ โอ้ถือว่า มีผลผลิตอยู่ครับ โอ้นี่ครับนี่ต้นบักนาวด้วยครับนี่บักนาวต้นนี้ก็ ปลูกไว้โดนแล้วคือกันครับ แต่ก็บ่ได้ดูแลรักษาอย่างเลยครับเนี่ย แต่ก็ยังอยู่ได้นะครับ ถ้าบำรุงรักษาดีๆก็ จะได้กินหน่วยมันอยู่นะครับเนี่ยบักนาว กล้วยครับกล้วยเนี่ยกอใหญ่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย แต่ก็มีเครือด้วยครับมีเครืออยู่ นะครับ เครือแล้วก็โอ้บ่ได้ตัดหัวปีอยู่ครับเนี่ยบ่ทันตัดปีอยู่ เครือนี่ กันนี้ส่วนมะพร้าวน้ำหอมนะครับเนี่ย เนี่ยครับต้นนี้ก็เป็นหน่วยแล้วครับนี่ เป็นลูกแล้วครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับเนี่ย นั่น มีได้กินอยู่ครับอันนี้ได้กินแท้แน่นอนครับ ได้กินแท้แน่นอนนะครับ โอ้ยต้นนี้แห่งดกครับนี่ ต้นนี้คุณ แห่งดกครับดกเลยต้นนี้ นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมนี่ครับเนี่ย แต่ว่าบ่ทันได้แก่หรอกครับเบิ่งสูงบ่ทันได้แก่ ปลูกไว้4 ปีประมาณ4 ปีแล้วครับนี่ ก็ให้ผลผลิตแล้วล่ะ ฝั่งนี้จะเป็น ป่าอ้อยนะครับเนี่ยติดฝั่งนี้เป็นป่าอ้อยเนี่ยเป็นป่าอ้อยแล้วก็ อยู่ติดกับ โอ้นี่เป็น อันนี้เป็นผักหวานป่าครับเนี่ยผักหวานป่า บักเขียบนี่บักเขียบน้อยนานะครับเนี่ยก็ปลูกไว้ครับ นี่ครับอันนี้เป็นป่าอ้อย อันนี้ก็เป็นเขาด้วยครับเด้อ เป็นเขาที่ ผมเคยลงคลิปไว้ที่ผมสูบน้ำใส่บางเดือนที่แล้วครับเดือนก่อนนะครับนี่ ซึ่งตอนนี้ก็น้ำเต็มแล้วครับนี่ น้ำเต็มแล้ว สบายแล้วครับแบบนี้ ปีนี้ได้กินข้าวแน่นอนครับ นี่ปลูกไว้อยู่ประมาณ3 ไร่ครับ3 ไร่ อยู่แค่2นี่แหละครับ2 แปลงนี่แหละไอ้ไก่พูดมันเป็นของเจ้าของนะของเพิ่นเด้ออันนั้นของผมแค่ ประมาณ3 ไร่อยู่พื้นที่ตรงนี้ครับนี่ โอ้บักกอพี่น้องเพิ่งบักกอเด้อ แม่บักกอนี่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้ย้อนแสงจากน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหน่วยใหญ่ครับบักกอ ต้นกระสูงครับพุ่นน่ะ โอ้ถึงแห่งหน่วยใหญ่พุ่นน่ะ เดี๋ยวเห็นไหมครับพุ่นน่ะถึงพุ่นน่ะ แห่งหน่วยใหญ่ แต่ต้นมันหักสูงครับ สูงครับ นี่น้อยนี่ก็มีหน่วยนะครับนี่ นี่แหละครับ ก็มาสำรวจเบิ่งครับ เพราะว่าบ่ได้มาตั้งเดือนหนึ่งแล้ว อันนี้พ่อก็เฮ็ดอยู่คนเดียวครับ ในการเฮ็ดเกษตร พื้นที่แปลงใหญ่นี่ผมเองก็ได้ซอยบ้างครับ ได้ซอยเล็กๆน้อยๆ เท่าที่ซอยได้เนาะ แต่ส่วนหลายก็ที่เป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่างบประมาณครับ งบประมาณที่มาซอย ส่งมาซอยในการดูแลรักษาครับ พวกปุ๋ย พวกยาอย่างต่างๆ นี่ก็ให้งบประมาณมาครับ นี่ก็ถือว่าเบิ่งดีขึ้นหลายครับ จากฮกๆ เนาะ จากที่มันฮกๆ นี่ ตอนนี้คือแปนลืมเลย นี่ครับ ต้องขอบคุณพ่อเนาะ ในการมาจัดการตรงนี้นะครับ ส่วนบ่อน้ำบ่อใหญ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับว่าน้ำหลายปานใดครับตอนนี้ น้ำในบ่อนี่ก็ โอ้ เบิ่งนี่ครับเนี่ย อันนี้คือ ตอนนั้นที่ผมเคยมาตัดไว้ครับ ผมเคยลงคลิปว่าผมเอาเลื่อยมาตัดเนาะ ง่าบักม่วงหมู่นี่ครับ กิ่งบักม่วงนี่ตัดออกครับ มันโล่งๆ เนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็โล่งหลาย ย่างง่ายครับ ย่างง่าย นี่ครับ บ่อน้ำสวนเกษตรของผมก็น้ำเต็มบ่อแล้วครับ ตอนนี้ เต็มบ่อเลย หน่อไม้ก็ยังออกอยู่ครับ ตอนนี้ ตรงนี้ฝนตกหลายก็หน่อไม้ออกครับ เบิ่งหน่อนี่บ่ได้มาตัดออก เหลือไว้ เบิ่งหน่อนี่จ่งไว้ จ่งไว้เป็นลำให้ตัวนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็พามาย่างเบิ่งสวนซื่อๆ ครับ ว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปจังใดแล้วนะครับเนาะ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเด้อ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ